ฮัลโหลสวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ PasstoChannel นะครับ ก็วันนี้อยู่กับเกม Ragnarok Online นะครับ ของเซิร์ฟเวอร์ จี จี ที Class สี่ นะครับ ก็เนื่องจากวันนี้มีกิจกรรมเก็บเลเวลใหม่นะครับ ก็คือ Booster ช่วงท้ายปี ผมก็ไม่รอช้ามาสร้างตัวละครเล่นใหม่ <laughs> กับอาชีพที่เรารักนะครับ อาชีพสุดคลาสสิกของเราก็คือ Abyss Chaser สายกำหมัด สายมีดนี่เองกำหมัดแล้วโคตรจะกำหมัดเลย <laughs> ทรงไหนที่มันใส่วิกง่ายเกะกะแล้วนี่ก็แล้วกันผมสั้นเห็นแล้วกัน เอาชื่ออะไรดี ตั้งชื่อตัวเขาสายมีดมีกำหมัด มีคนใช้ยังอ่ะ ลองเลยนะสายมีดกำหมัด <laughs> ได้จริงด้วย โอเค ตอนนี้ถ้าเป็นช่วงกิจกรรมอ่ะ สร้างตัวปุ๊บ มันจะได้ อ่ะ Booster Bell ช่วงกิจกรรมเก็บเวลเนาะ ผมน่าจะได้ ขอบคุณที่ไม่เคยทิ้งกัน กับอะไรวะเนี่ย รับมาเลยอันนี้เป็นเดี๋ยวเราบอกก็ได้สองกล่องอ่ะเอ้ยได้สองกล่อง เพราะว่ามันมีแจกสองอันนะ comeback ไอ้ comeback เนี่ยจะได้คอร์สพิเศษ เปิด comeback ก่อนแล้วกันได้ job ได้ยา แล้วก็ได้ costume เอ่อ booster pack เปิด booster pack ก่อน นี่คอร์สที่โกง สวยนะ คอร์สนี้ ความสามารถของคอร์สนี้ก็คือได้ถ้าเกิดเวลต่ำกว่าสองร้อย เอ็กซ์ พี บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ Attack หนึ่งร้อยห้าสิบ Attack หนึ่งร้อยห้าสิบ ใช้ เอ บี ว่าสิบได้ แล้วก็ฮิวเลือดตัวเอง ฮิว เอช พี นะฮะ คือโคตรขี้โกงอ่ะ บอกเลย อ่า เอ บี มาใช้ป่ะ A แล้วก็ ผมจะไม่ใช้อ่ะ เปิดคอร์สฟ้า ใส่คอร์สฟ้าไปซะ เจ็ดสิบ แล้วก็ ของ booster จะไม่ใช้นะ จะใช้เป็นอันนี้แทนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ของอีเดนแทน อ่ะเดี๋ยวไปก่อน เอช พี ไม่พอ อันดับแรก เมื่อเราได้คอร์สมาแล้วนะฮะก็แนะนำให้ผู้เล่นใหม่ทุกคน รีบมาที่ปันเนล่านะครับ แล้วก็เดินขึ้นไปด้านบนมาตรงนี้ เราจะเจอกับ ABC ตัวนี้นะครับ กดเข้าไป พอเข้ามาถึงในห้องปุ๊บ ให้คุยกับ ABC ตัวขวามือนะครับ เพื่อในการเดิน quest เอา item ที่เป็นปากดอกไม้นะครับ จากนั้นก็คุยกับ ABC ทุกคนนะครับ เพื่อที่จะคุยแนะนำ quest พอเราคุยครบกับทุกคนปุ๊บ เราก็จะได้ ปากสุดเทพมา ซึ่งคุณสมบัติของมันก็คือเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ป้องกันการโจมตี สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ที่ทีเด็ดก็คือใส่คู่กับรองเท้าอีเดนนะครับทำให้เดินไวแล้วก็ ไป Attack เพิ่มขึ้นตีแรงขึ้นนั่นเอง ที่จริงเรามาสมัครอีเดนข้างบนนี้ก็ได้ อืม จะได้หมวกหมวกเหลืองหมวกอนุบาลมีน้อยเนี่ยซึ่งผมไม่ได้ใช้ เกะกะ แล้วก็ขึ้นไปชั้นสองเสียอาชีพแล้วเป็นคลาสสิกแล้วไปเมืองมอล็อกนะ เข้าไปพีระมิด เดี๋ยวนี้เข้ามันไวขึ้นเยอะละ เพราะอาชีพแรกๆมันไม่จำเป็นต้องเหมือนเมื่อก่อนละ อ่า โจรน่าอยู่ห้องสุดท้ายมั้ง ทีพคลาส ไม่ต้องมาขโมยเห็ดแล้ว การต้องการเป็นโจร นี่เป็นละโคตรง่าย รีฟิล มีดมาเทียบอ่ะ ยาวจนเลเวลร้อย รีฟิล แล้วก็เดี๋ยวเราไป เร็วเลย ก็ ต้องคุยนี่ก่อน ข้าต้องการอุปกรณ์ โอเคมาให้เราไปเอาในห้องนี้ ดีเลย ทางกายภาพ เราก็จะได้เซตเย็นมาจริงๆเราใช้เซต booster ก็ได้ เราดูก่อนว่าอีเดนกับเมทัลอันไหนดีกว่ากันนะ เดี๋ยวใช้ไปเลยแล้วกัน ไม่ว่า อันนี้ปิโกปิโก้จะแพ้ แพ้น้ำ ธาตุน้ำไหน เลือกไป ผมไม่ได้ตั้งตี auto ไว้อ่ะโอเค ก็ปกติผมใช้ skill เก็บเวลอะ คิดก็ไม่ได้เลยนะเนี่ย เดี๋ยวกดไบ defense ไว้ ป้องกันมันตายฮะ ผมต้องการให้มันลื่นไหลที่สุด ไปเคลือบธาตุเออเดี๋ยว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 ใครหักไม่ผีไว้ เดี๋ยวมือลั่นแล้ว เซิร์ฟนี่ดีหน่อย monster ที่หักจากไม่ผีมันไม่ตี auto ไม้แดงเป็นพืชนะฮะเราได้ เอ็กซ์ พี เยอะขึ้น รับมุดสิบ โอ้ยต้องไปมาโผล่ เบากว่าตีธรรมดาที่ตาย โอ้โห กูจิ้มเองไวอย่างเงี้ย เราจะจิ้ม จิ้มกิ้งก่าไม่เข้า ข้าวอ่ะ เก็บไม่ทัน โดนเตะไหม เอาเชี่ยแม่งไวจัด เนี่ยถูก ตรงนี้ เข้าดืบโจร อืม โอเคเปลี่ยนเลยเว้ย เอ้ เก้าเก้าแล้ว โอเค รับ quest เสร็จ ก็ไปตามหาหนังสือที่หายไปนะ นี่ไงหน้าตาเป็นอย่างนี้ แม่ เรียบร้อย แล้วก็กลับไปที่จูโน่ เจตัววับช่ำช่ำ โทษดิ หาหนังสือเจอแล้ว อ่ะทีนี้เขาจะอนุญาตให้เราเข้าไป คุยหนังสือละ ถ้าเป็นเมื่อก่อนแม่งต้องเดินอีกนะ ไปตัวตามกระแสพลัง ปิ้วนี่คือคุยมาปุ๊บมาห้องนี้ปั๊บ ถ้าเราก็เดินไปคุยกับวาคารี่ คนเราก็จะ สองโชเดะแล้วก็กลายเป็นโนวิด ข้าวสักตัวหนึ่งได้โอเคเนาะ ทีนี้ทีนี้เราก็จ็อบสิบแล้วก็ไปเปลี่ยนโจร เปลี่ยนโจรห้าร้อย ห้องนี้ไม่ได้มานานนาน หรือว่าไม่ได้เปลี่ยนห้องนี้แล้ววะผมจำไม่ได้แล้วเหมือน คนในห้องนี้แหละ อ่าเปลี่ยนโจรแล้ว พ่น แล้วก็ เดี๋ยวต้องวนกลับไปเวลใหม่อีกรอบหนึ่ง <laughs> โอเคคลิปนี้ผมปิดคลิปก่อนยาวพอเดี๋ยวน่าจะต้องตัดต่อยาวนะ ก็เส้นทางเป็น เส้นทางเป็นโจร ยาวไกล เกสต์และก็ล็อกกาบิตี้นะฮะเซิร์ฟเวอร์คลาสสี่กิจกรรมท้ายปีก็วันนี้ปิดคลิปนี้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าผมก็ไปเวลต่อนะ คลิปหน้าเอาให้เป็น เอ ซี เอ้ยสโตเกอร์อ่ะเก้าเก้าเอาไปเลยจะให้เป็น เอ ซี เลยคิดว่าไหวไหมเราลองลองดูฮะเดี๋ยวคลิปนี้ขอตัวกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ เฮ้ยแปลงร่างไป ลักกี้แปลงร่าง